ที่ประชุมรับหลักการนะครับแห่งร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงพ.ศ. 2558 ทั้ง 8 ฉบับนะครับ เชิญเสนอจำนวนกรรมาธิการครับ
ขออนุญาตค่ะท่านประธาน ขออนุญาตสักครู่นะคะ เมื่อสักครู่มันกดไม่ติดขออนุญาตบันทึกไว้ได้ไหมคะพนิดามงคลสวัสดิ์237เห็นชอบค่ะ
ครับบันทึกไว้นะครับลองไปตรวจสอบดูนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ท่านประธานคะ294กดไม่ติดเหมือนกันค่ะ
294กดไม่ติดนะครับเจ้าหน้าที่ลองตรวจสอบนะครับ
ท่านประธานคะ019ก็กดไม่ติดค่ะ
019ก็กดไม่ติดนะครับ3ท่านนะครับบันทึกไว้นะครับ จำนวนกรรมาธิการครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมสรัน ทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย ขอเสนอจำนวนกรรมาธิการ37ท่านครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ที่ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ไม่มีเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับถือว่าที่ประชุมนะครับ ได้เสนอกรรมาธิการ37ท่านนะครับ ประชุม37ท่านสัดส่วนของคณะรัฐมนตรี9ท่านนะครับ สัดส่วนของพรรคการเมือง28ท่านนะครับ ขอเชิญคณะรัฐมนตรีเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงพ.ศ. 2558 พ.ศ. ในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีจำนวน9ท่านดังต่อไปนี้ 1. นายบัญชาสุขแก้ว 2. พลเรือโทอุปถัมภ์สมุทรานนท์ 3. นางกาญจนาภูลแก้ว 4. นางสาลินีผลประภัย 5. นางสาววันดี สุชาติกุลวิทย์ 6. นายปลอดประสบสุรัตวดี 7. นายวรสิทธิ์ เลียง ประสิทธิ์ 8. นายคอซีมามุและ 9. นายมังกรยนตรกุลขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ ต่อไปนะครับสัดส่วนกรรมาธิการของแต่ละพรรคการเมืองเป็นดังนี้นะครับ พรรคก้าวไกล8ท่านพรรคเพื่อไทย8ท่านพรรคภูมิใจไทย4ท่านพรรคพลังประชารัฐ2ท่านพรรครวมไทยสร้างชาติ2ท่านพรรคประชาธิปัตย์2ท่าน พรรคชาติไทยพัฒนาจำนวน1ท่าน พรรคประชาชาติจำนวน1ท่านนะครับ เชิญแต่ละพรรคการเมืองนะครับเสนอรายชื่อกรรมาธิการตามสัดส่วน และ ขอผู้รับรองตามข้อบังคับข้อ 91 เชิญพรรคก้าวไกลครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมสิริโรจน์ ธนิกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาครจากพรรคก้าวไกลครับขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลทั้งหมด 8 ท่านด้วยกันดังนี้ 1. วรภพวิริยาโรจน์ 2. ณัฐพงษ์สุมโนธรรม 3. ประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์ 4. พงศธรสอนเพชรนรินทร์ 5. ปิยะเทศแย้ม 6. วิโชคศักดิ์รณรงค์ไพลี 7. วิชาญสิริชัยเอกวัฒน์ 8. คเชนสุขเกษมขอผู้รับรองด้วยครับ
มีผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคเพื่อไทย8ท่านครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมวัชรพลขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยครับขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงดังนี้ครับ 1. นายพรเทพวิสุทธิวัฒนศักดิ์ 2. นายปิ่นศักดิ์สุรัตน์สวดี 3. นายกฤษเพชรชัยช่วย 4. นางพวงทองอ่อนอุระ 5. นายสุเมธตันติกุล 6. นายมงคลสุขเจริญคณา 7. นายสถิตชาติทิมกระจ่าง 8. นางสาวนิชาภาโกวิธานนท์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคภูมิใจไทยจำนวน4ท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมทนายกิจไพบูลย์ชัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษเขต 3 พรรคภูมิใจไทย กรรมาธิการร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงในสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยทั้งหมด 4 ท่านได้แก่ 1. สสสังคมแดงโชติ 2. สสสำริดแทนทรัพย์ 3. สสสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง 4. สสคงกิจฉัตรมาลีรัตน์ขอผู้รับรองด้วยครับ
มีผู้รับรองถูกต้องครับ ต่อไปพรรคพลังประชารัฐจำนวน2ท่านครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพผมนายอัครทองใจสดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบูรณ์ ผมขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติประมงในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐ2ท่านดังนี้ครับ 1. ท่านจอมขวัญกลับบ้านเกาะ 2. ท่านฉกาจพัฒนกิจวิบูลย์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปพรรครวมไทยสร้างชาติครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายเกชาศักดิ์สมบูรณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติขอเสนอกรรมาธิการร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม พระราชกำหนดประมงจำนวน2ท่านครับ 1. นายวิชัยสุดสวาท 2. นายสันติชัยสันติวิชยะขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องครับ ต่อไปพรรคประชาธิปัตย์2ท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานสภากับผมนายการตั้งปองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรัง ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์2ท่านดังนี้ครับ 1. ท่านพิทักษ์เดชเดชเดโช 2. ท่านราชิตสุดพุ่มขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปพรรคชาติไทยพัฒนาครับจำนวน1ท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายสุภโชคศรีสุขจรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐมเขตเลือกตั้งที่1พรรคชาติไทยพัฒนา ในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนากับผมขอเสนอ ท่านนิกรจำนงครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ขอผู้รับรองด้วยครับ ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไป พรรคประชาชาติครับจำนวน1ท่านครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายสาเหตุมูฮัมหมัดอันอิรุสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปัตตานีพรรคประชาชาติ ขอเสนอกรรมาธิการวิสามัญส่วนของพรรคประชาชาติอาจารย์วรวิทย์บารูครับ
ขอผู้
ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องนะครับ เชิญท่านเลขา
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงพ.ศ. 2558 พ.ศ. 1. นายบัญชาสุขแก้ว 2. พลเรือโทอุปถัมภ์สมุทรานนท์ 3. นางกาญจนาภูลแก้ว 4. นางสาลินีผลประภัย 5. นางสาววันดีสุชาติกุลวิทย์ 6. นายปลอดประสบสุรัสวดี 7. นายวรสิทธิ์เลียงประสิทธิ์ 8. นายคอซีมามุ 9. นายมังกรยนตระกูล 10. นายวรภพวิริยะโรจน์ 11. นายณัฐพงษ์สุมโนธรรม 12. นายประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์ 13. นายพงศธรสอนเพชรนรินทร์ 14. นายปิยะเทศแย้ม 15. นายวิโชคศักดิ์รณรงค์ไพรี 16. นายวิชาญสิริชัยเอกวัฒน์ 17. นายคเชนสุขเกษม 18. นายพรเทพวิสุทธิวัฒนศักดิ์ 19. นายปิ่นศักดิ์สุรัสวดี 20. นายกิตเพชรชัยช่วย 21. นางพวงทองอ่อนอุระ 22. นายสุเมธตันติกุล 23. นายมงคลสุขเจริญคณา 24. นายสถิตชาติทิมกระจ่าง 25. นางสาวนิชาภาโกวิธานนท์ 26. นายสังคมแดงโชติ 27. นายสำลิดแทนทรัพย์ 28. นายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง 29. นายคงกิจฉัตรมาลีรัตน์ 30. นางสาวจอมขวัญกลับบ้านเกาะ 31. นายชกาศพัฒนกิจวิบูลย์ 32. นายวิชัยสุดสวาท 33. นายสันติชัยสันติวิชยะ 34. นายพิทักษ์เดชเดชเดโช 35. นายราชิตสุดพุ่ม 36. นายนิกรจำนง และ 37 ผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวิทย์บาลู
ครับ วิปกำหนดเวลาแปรยติ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมสรัญ ทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทยขอกำหนดระยะเวลาแปรยติ15วันครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับกำหนดระยะเวลาแปรยติ15วันนะครับมีผู้รับรองถูกต้อง กรณีที่มีการรับหลักการแห่งพระราชบัญญัติ มากกว่า1ฉบับนะครับจะใช้ร่างพระราชบัญญัติฉบับใดเป็นหลักในการพิจารณาในวาระที่2ครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมสรัญ ทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทยขอเสนอร่างของคณะรัฐมนตรีเป็นร่างหลักครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับใช้ของคณะรัฐมนตรีเป็นร่างหลักนะครับ ก็ถือว่า จบในวาระนี้นะครับระเบียบวาระเรื่องด่วนที่2ถึง8นะครับพิจารณารวมกับระเบียบวาระเรื่องด่วนที่1แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการพิจารณานะครับระเบียบวาระที่5นะครับเรื่องที่ค้างพิจารณายตินะครับเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้ง